สวัสดีฉันเบลล่า ทุกคนต่างรู้จักฉันในนามไฮโซสาวสุดสวย ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วไปดูวิดีโอของฉันกันค่ะ นี่คือคอนโด100 ล้านที่ฉันอาศัยอยู่ในย่านใจกลางกรุงเทพ ฉันตื่นนอนเพราะเสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้น ใครโทรมาแต่เช้าเนี่ย ฉันรับโทรศัพท์ แล้วเสียงปลายสายก็พูดขึ้นว่า แม่ของฉันนั้นล้มป่วย ให้ฉันรีบกลับบ้าน เสียงผู้ชายคนนั้นก็คือพ่อเลี้ยงของฉันนั่นเอง นานมากแล้วที่ฉันไม่ได้กลับบ้านไปหาแม่ เพราะฉันไม่อยากเจอพ่อเลี้ยงอีก หลังจากที่ฉันวางสายไป ฉันก็รีบไปอาบน้ำ หลังจากที่ฉันแต่งตัวเสร็จ ฉันก็ขับรถไปหาแม่ทันที แม่และพ่อเลี้ยง พวกเขาอาศัยอยู่กันที่ต่างจังหวัด แม่ของฉันรักพ่อเลี้ยงมาก ซึ่งแม่ไม่รู้เลยว่าพ่อเลี้ยงใจร้ายกับฉันมากแค่ไหน ตอนเด็กฉันเคยโดนพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายตอนที่แม่ไม่อยู่บ้าน เนื่องจากฐานะทางบ้านไม่ค่อยดี ฉันจึงตั้งใจเรียนหนักมากเพื่อสอบชิงทุนเรียนฟรีที่ต่างประเทศ หลังจากที่ฉันเรียนจบ ฉันก็ได้ทุนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศตามความฝัน ฉันเลือกเรียนเอกบริหารธุรกิจ เพราะจบมาฉันอยากเปิดบริษัทเล็กๆเป็นของตัวเอง ตอนที่ฉันเรียนที่อเมริกา ฉันก็ได้ตกหลุมรักกับอาเธอร์ อาเธอร์เขาเป็นลูกชายคนเดียว ซึ่งพ่อของเขามีบริษัทผลิตน้ำมันรายใหญ่ที่อเมริกา หลังจากที่ฉันเรียนจบ ฉันก็ได้สร้างบริษัทนี้ขึ้นมา โดยมีอาเธอร์ช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมด ตอนนี้ฉันก็มีเงินมากพอที่จะเลี้ยงครอบครัวแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมแม่ของฉันยังคงอยู่บ้านหลังเล็กๆ เป็นเพราะว่าแม่ของฉันชอบความพอเพียงไม่ใหญ่โต ถึงอย่างนั้นฉันจึงส่งเงินให้แม่ใช้เดือนละ500,000 แต่เหมือนว่าเงินทุกบาทพ่อเลี้ยงจะเอาไปซื้อเหล้าและเล่นการพนันหมดนะสิ นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันไม่อยากกลับบ้านหลังนี้อีก พอฉันมาถึงฉันก็เห็นพ่อเลี้ยงยืนรออยู่หน้าบ้าน ฉันเดินเข้าไปแล้วก็เดินผ่านเขาเหมือนเขาไม่มีตัวตน ฉันยืนมองดูแม่ที่นอนป่วยอยู่ แล้วฉันก็ร้องไห้ เพราะฉันไม่อยากเสียท่านไปอีกแล้ว วันนั้นฉันนอนคิดนั่งคิดว่าจะทำยังไงให้แม่ไปอยู่กับฉันโดยที่ไม่มีพ่อเลี้ยงไปด้วย และฉันก็คิดวิธีออกแล้ว ฉันเรียกพ่อเลี้ยงออกมาคุยด้วยที่นอกบ้าน ฉันยื่นข้อเสนอให้เขาออกไปจากชีวิตของแม่ซะ โดยฉันให้เช็คพันล้าน เพราะฉันรู้ว่าเขาไม่ได้รักแม่ของฉันจริงๆ พอเขาได้ยินแบบนั้น เขาก็ไม่คิดลังเลเลย เขารับข้อเสนอและบอกว่าจะไปจากครอบครัวของพวกเรา หลังจากนั้นหลายวัน แม่ของฉันก็หายป่วย แล้วฉันก็บอกกับแม่ไปว่าผู้ชายคนนั้นเขาไม่อยู่แล้ว เขาทิ้งแม่ไปแล้ว แต่เหมือนแม่จะร้องไห้ ฉันจึงบอกกับแม่ว่า แม่คะ แม่ไม่อยู่กับหนูนะคะ เดี๋ยวหนูจะดูแลแม่เอง แม่ยืนคิดสักพัก ก่อนที่จะพยักหน้าให้กับฉัน หลังจากนั้นฉันก็พาแม่มาที่คอนโดที่ฉันอาศัยอยู่ เวลาผ่านไป แม่ของฉันเริ่มปรับตัวกับสภาพแวดล้อมได้แล้ว ฉันยืนมองแม่ที่นั่งขำกับรายการอะไรสักอย่าง ฉันเห็นแบบนั้น ฉันก็ยืนยิ้มเบาๆ หลังจากที่ทุกอย่างเข้าที่ ฉันก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม ทำไมอาเธอร์ถึงไม่โทรมานะ โทรไปก็ไม่รับสายอีก จู่ๆอาเธอร์ก็เดินเข้ามาหาฉัน ทำให้ฉันแอบตกใจเล็กน้อย เขาบอกกับฉันว่าเขาอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันกับฉัน นั่นทำให้หัวใจฉันเต้นแรงมาก ก่อนที่เขาจะหยิบแหวนขึ้นมา Will you marry me? ฉันตอบตกลงทันทีก่อนที่จะใส่แหวนเข้าไป